คิดแล้วทำอำพร ยูทูบ ครับสวัสดีครับพี่น้อง ผมอำพรนะครับ อำพร ยูทูบ ครับวันนี้ก็สิพาพี่น้องเฮามา เยี่ยมชมสวนนะครับเป็นสวนผสมผสาน สวน รุ่งอรุณนะครับ มีหลายอย่างนะครับมีทุเรียนมะยงชิดลองกองมังคุด เข้าไปข้างในเลยครับผมไปเลยครับ ครับสวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับผม อำพร ยูทูบ นะครับวันนี้ติดตามเรื่องสวนนะครับ
ครับผม
ก็อยากให้พ่อแนะนำ จักหน่อยนะครับ คุณพ่อซื้อจังไดเนาะ
จังไดผมชื่ออรุณนะครับอรุณพรหมกองนะครับบ้านหัวน้ำตำบลโซ่งน้ำยืนนะ
บ้านหัวน้ำตำบลโซ่งอำเภอน้ำยืน
ครับผม
คุณพ่อยังกะ
พ่ออรุณครับ
พ่ออรุณ
พ่ออรุณพรหมกอง
พรมกองนะครับ
ครับ
อ่าเป็นเป็นสวนสื่อกับสวน รุ่งอรุณเลยเนาะ
ครับผม
ครับเมื่อนี้ผมกับอำพร ยูทูบ กับพี่น้องนะครับที่ติดตามในช่องอำพร ยูทูบ กับพาเยี่ยมชมสวน เป็นสวนผสมผสานเนาะพ่อเนาะ
ครับผมสวนผสมผสาน
ก็อยากให้พ่อนี่ พาไปเบิงนะครับ เอาเน้นบักทุเรียนเลยครับ
อาทุเรียนนะครับทางฝั่ง
อ่า
ฝั่งซ้ายมือ
ทางซ้ายมือนะครับเนาะ
ครับซ้ายมือทางนี้เป็น ห้าปีขึ้นนะครับ
ซ้ายมือนี่หาปีขึ้นเลยแม่นบ่
ครับห้าปีขึ้นแล้วทั้งขวามืออยู่สามปีสามเดือนนะครับทางนี้
เอ่อ ทางขวามือสามปีสามเดือนหมากนี่ออกหรือยังบ่
ครับติดหน่วยเขาบ่ได้เอาไว้นะครับ
ติดหน่วย บ่เอาไว้เลยบ่ปีนี้
บ่ครับ
ครับผม
กับเป็นดอกแน่นิดๆหน่อยๆนะครับก็เลยว่าต้นยังอายุยังหน่อยก็เลยบ่เอาไว้
ดอกนี้นี่นี่ อายุหน่อยเลยบ่เอาหน่วยไว้
บ่ครับยังบ่ทันพร้อม
ทางขวามือนี่เออทางซ้ายมือนี่เป็นหาปีเนาะ
ครับ ห้าปีครับเป็นมีแต่หมอนทองนะครับ
หมอนทองบ่
ครับมีแต่หมอนทองเบิดนะครับ
ครับ
ก็เริ่มให้ผลผลิตตั้งแต่ปีที่แล้วมา ก็ค่อยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามอายุของเพิ่นนะครับ
อืม หมากกระดกพอสมควรนะพ่อเนาะ
บางต้นก็เป็นนะครับปีนี้เฮ็ดยากนะครับปีนี้บ่ค่อยติดบ่ค่อยติดนะครับ
อืม เป็นยากบ่ บ่ค่อยติด
ครับติดนิดหน่อยนะ เพราะว่า มันก็สำคัญนะครับเรื่องทุเรียนนี่เราต้องเรื่องน้ำอยู่นี่ใส่น้ำบาดาลมันก็ค่อนข้างอัตคัดแน่นะครับหน้าแล้งแล้วบ่ค่อยสมบูรณ์
อืม อืม ได้เบิ่งหมากบ่ล่ะพ่อ
นะครับ
ต้นนี้ห้าปีว่าซั่นเถาะ ครับโอ
ครั้บ
ยพี่น้อง
ห้าปี
ห้าปี
ครับหน่วยก็ยังบ่ดีปานใดนะครับเพราะว่าเพิ่นอายุยังน้อยอยู่นะครับ
อ๋อ ออกหมาก
ต้น
มานี่ได้จักปีแล้วพอตั้งแต่สี่ปีให้ปี
สามปีสามสามปีแล้วปีที่แรกกับ
สาม สาม
ต้นเป็นต้นบ่ต้นละหน่วยสองหน่วยนะครับปีที่สองก็เพิ่มขึ้นนี่ปีที่สามนะครับเพิ่นก็
อืม ปีที่สามนี่เอาหน่วยไว้จักหน่วยละพอนี่ปีที่สามนี่ไว้เบิดเลยบ่นี่
ไว้ประมาณนี้ก็เพิ่นเลี้ยงได้พอดีนะครับจังหน่วยสมบูรณ์ดีนะครับ
อืม ก็
ครับเดี๋ยวเราย่างไปทางนี้นิดนึงนะครับ
ปะครับแล้วพอพาไปเบิ่งนะครับพาพี่น้องเบิ่งไปเลยครับพี่น้องครับตามพอเราไปตามพออรุ่นเลยครับ
ครับต้นนี้สมบูรณ์อยู่แต่เพิ่นยังบ่ติดนะครับ ผ่านในคนละ
สมบูรณ์ต้นใหญ่
ครับถ้าจังซี่ก็ถือว่าผ่านนะครับเพิ่นผ่าน
นี่บ่ครับ อุ้ยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นติดติดไปแล้วนะครับก็ถือว่าดี ถ้าติดขนาดนี้ก็ถือว่าหน่วยเพิ่นสิประมาณสามโลขึ้นโอเคนะครับ
อืมโอเคเลยแม่นบ่
ถ้าติดหลายกว่านี้ต้นก็เลี้ยงบ่ไหวแล้วก็หน่วยก็สิน้อยนะครับ
ลองพี่เจ้าพี่น้องเอ้ยผมนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้อยเศร้ากว่าอยู่แล้วพ่อเนาะ
ครับผม
โอ้ย
สามสิบตัวนี้นะครับ
สามสิบก็มีไปเบิ่งต้นดกๆครับพี่น้อง
ถ้าต้น นี่ต้นแบบนี้ถ้าติดหน่อยนะครับเพิ่นก็หน่วยใหญ่เกิน
อืม
หน่วยกับ รูปทรงบ่งามนะครับ
อืม
คือคือจังซี่ที่ติดหน่อย
ใช่ครับ
ติดบ่กี่หน่วยสิคือรูปทรงบ่งามนะครับ
โอ้
ถ้าติดขนาดต้นนี้ประมาณจัก แปดหน่วยสิบหน่วยนี่โอเคนะ
โอ้เอาไว้ประมาณนี้เนาะ
แปดหน่วย
แปดหน่วยสิบหน่วยบ่เกินนี้เนาะ
กับผ่านนะครับ แต่ติดหลายกว่านี้
เบื้องต้นมัน ดกเบิ่งหรอวะพอ เบื้องต้นมันติดหลายๆ
คิดนะครับดีๆ
อืม
สามสิบต้นนี้ก็พอใช้ได้ ว่านี่บ่ติดนะครับมันโลนเบิดนะครับ
มันโลน
ช่วงเป็นหางแง่เพื่อเอิ้นว่าดอกบานแล้วนะ
ดอกบานแล้ว
ดอกบานแล้วนี่ปุ๊บมาถือฝนนะช่วงนั้น ฝนตกใส่อย่างแห้ง
อืม
สลัดหน่วยถิ่น
มันสลัดหน่วยนะหมายความว่ามันออกยอด หรือจังใด
ยอดก็ยังบ่ได้ออกช่วงนั้น
บ่ได้ออกยอดแต่ว่าฝนตก
ฝนตกแห้ง
ถ้าฝนตกนี่สลัดดอกสลัดหน่วยเลยบ่
สลัดหน่วยหน่วยถ้าติดหน่วยน้อยกว่าไข่ไก่สมัครมากอย่างอันตรายแห้งนะ
โอ้
แต่เขาควบคุมน้ำบ่ได้
อืม
นะครับ เพิ่นเพิ่นสมบูรณ์ก็โอเคคือว่าผ่านปีกายก็ส่ำนี้แหละครับ
บ่ปีกายนี่ก็ได้เก็บหมากอยู่แม่นบ่ม่วนนี่
ครับปีกายก็ดกส่ำนี้ล่ะหน่วยก็งามอยู่นะครับ
ครับ
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องการตัดแต่งงาแต่งกิ่งเรื่อยๆนะครับเขาบ่ได้แต่งเทื่อเดียวนะ
ครับ
ที่แรกเขาเสียดายเขาก็ไว้งาตำมาเบิ่งรูปทรงแล้วมันก็บ่ดีนะครับ
อืมอืมอืม โอ้ยหน่วยก็นี่ประมาณ สามสี่ โลเนาะพ่อเนาะ
สี่โลขึ้น
ถึง หึ
สี่โลขึ้น
สี่โล
ครับ
โอ
สามโลสี่โลมือใหญ่ก็สี่โลกว่าประมาณ
้ ครับ เมื่อนี้สาไอ้ห้าปีนี่ประมาณจักต้นพอจักไร่
ว่าห้าปีอยู่นี่บ่หลายนะครับ ประมาณสี่สิบต้นเอาไปมาบัด
สี่
ก็ผมปลูกทีเนี่ย
โอ้
มันเลยผิด
ปลูกที่นี่เท่าใดโค่นเท่าใดพอ
ตัวนี้ผม ผมปลูกบักฮุงแล้วก็เลยมาปลูกก็เลยกล่าวว่ามันสิอยู่ในหกคูณหกจักสิแม่นบ่แม่น
หกคูณหกถือว่าทีเป็นบ่
ที่นะครับ
มาตรฐานมันเท่าใดพอ
ก็คงจะเป็นแปด
ฮะ
แปดคูณแปดครับ
แปดคูณแปดบ่มาตรฐานโอ
ครับหรือเก้าคูณหกก็น่าจะดี
้ อืม
ห่างไว้ดีคือต้นนี้ที่กายก็ติดจังซี่แหละ
อืมอืมครับ ปีกายนี่ติดบ่ต้นนี้โอ้ต้นนี้งามเนาะ
ที่กายติด หลายกว่านี้แน่น้อยหนึ่งเพิ่นก็หน่วยเพิ่นงามปีนี้หน่วย ติดหน่อยหน่วยก็ผัดใหญ่เกิน
อืมติดหน่อยเพิ่นหน่วยใหญ่ อายุเพิ่นนี่จักเดือนแล้วนี่พ่อ ที่เพิ่นออกดอกเป็นหน่วยมานี่แหมอายุ
ตอนนี้เก้าสิบ เก้าสิบมื้อแล้ว
เก้าสิบวันเนาะเก้าสิบวันอีกจักวันสิเอาออกขายนี่พ่อ
บ่เกินวันที่ห้าเดือน
วันเดือนใด
มิถุนา
มิถุนาประมาณร้อยยี่สิบวันบ่
ร้อยยี่สิบวัน
ร้อยยี่สิบวันเก็บหมาก
แต่ว่าตอนนี้แต่เบิ่งแล้ว รู้สึกว่าตรงนี้เพิ่นเริ่มใหญ่แล้วแสดงว่า มันก็สิร้อยเกือบเกือบ เก้าสิบมื้อแล้วมั้งตอนนี้
เอ้าเฮาสังเกตจังได๋พอว่ามันมันมันพอเก็บพอได้เฮือนับมือเอาเลยบ่
นับมือเลยครับ
นับมือเลยเนาะ
นับตั้งแต่ดอก
โอ
ดอก้แล้ว
ตั้งแต่ดอกเปิดตาดอกพุ่นบ่จอหน่วยพุ่นบ่
ตั้งแต่ดอกหลวงดอกสลัดแล้ว
อ๋อดอกสลัดแล้ว
ครับเราก็บันทึกไว้ตรงทุกขั้นตอน
อื มบันทึกไว้
เราสงสัยเราก็ไปเปิดเบิ่งว่าเออมันดอกบานจักเปอร์เซ็นต์แล้ว
<laughs> โอ้เฮาต้องเบิ่งจั่งซั้น
ครับ
ครับผม
ถ้าจำก็จำบ่ได้ ต้นพูดนะครับกระดก
ครับไปเพิ่งติ
นะครับ บ่เป็นครับปีนี้
หึ
ติด ปกติก็สิมีต้นละหลายกว่านี้อยู่มันหั้นบ่
เบิ่งเบิ่งแล้วปีนี้บ่ติด คือปีกายปานใดแม่นบ่พอ
บ่ผ่าน บ่ครับ ได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของปีที่แล้ว หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บ่ปีนี้
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บ่เกิน้
โอ
นี่โลนเบิดนะครับ
โลน ปัญหามันก็คือเว้าสู่ฟังเนาะพ่อเนาะ
มันก็ร้อนๆหนาวๆ
อืมอากาศร้อนๆหนาวๆ
บางที อากาศบ่ บ่นี่คือแต่ก่อนนะ ที่ได้ตอนนี้ติดเท่าๆนะครับ
โอ้นี่ก็ดกเด้อครับ ดกดกดกครับดก
ถือก็น้อยก็ไปได้นะครับ ทานอยู่ต้นอยู่ครับ
ช่วงนี้พี่น้องเอ้ยบักทุเรียนกำลังออกหมากออกผล
คือว่า บ่ได้ฉีดยาเพิ่นปานใด มีหนอนมีหยังก็มีแมง
เบิ่งครับเบิ่งครับเบิ่งอื่นเลยครับ
ต้นนี้ถือว่าผ่านอยู่
ผ่านเนาะหลายต้นนี้หลายอีหลี
ปกติจังซี่ล่ะแม่นเพิ่นติดนะ
คันติดแล้วปกติแน่นี่แม่นบ่
ครับโอเคส่ำนี้เลี้ยงได้หน่วยพอดี
คำนี้โอ้
หลายกว่านี้ก็สิหน่วยน้อยต้นก็โทรม
อืม
น้อยกว่านี้หน่วยใหญ่เกิน แต่ละเบิ่ง
ถ้าหน่วยน้อย กะดกอยู่หลายเอาไว้หลายก็หน่วยน้อยเนาะ
ครับ
คันเอาไว้
ก็
น้อยๆก็หน่วยใหญ่อู้หน่วยนี่ ถึงบ่ห้าสิบหน่วยพอตัวนี้
บ่ถึงหรอกครับ
มันสี่สิบเนาะ
ครับประมาณนะครับ
ประมาณสี่สิบเด้อพี่น้อง
สี่สิบก็เลี้ยงได้ส่ำนี้โอเค
อืม นี่ก็ห้าปีคือกันบ่พอ
แม่นรอบนี้ห้าปี
ล็อกนี่ห้าปี เบิ่งเด้อครับเด้อ
แล้วแต่ต้นกล้าเอามาสมบูรณ์บ่สมบูรณ์
อืม นี่ก็หมอนทองแม่นบ่พอ
ครับหมอครับ
และการดูแลช่วงนี้ได้ใส่ปุ๋ย หยังแหน่พอ
ผู้ใส่ครับช่วงนี้เพิ่นขึ้นลูกแล้วให้เนื้อให้หยังแล้วเราก็ต้องใส่ ให้ปุ๋ยแล้วก็ ทั้งใบก็บ่ค่อยได้ให้นะ
บ่ให้เร่งแต่หมากแต่เนื้อ
ก็ใส่แต่ทั้งดินไปปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์ก็ขี้งัวขี้หยังไปนะใส่ไปนะครับ
อืม
ให้เพิ่นสลายตัวไป
โอ้
ก็เคมีก็เน้นตัวท้ายแล้วตอนนี้
เน้นท้ายบ่
เน้นท้ายแล้ว
เน้นท้ายนี่
ครับ
หมากผลนี่เนาะ
แม่น
หมากผล
ครับเอาไปให้ตัวหนาสูงบ่ได้เดี๋ยวออกยอดหลายกว่านี้รสชาติก็เปลี่ยนไปอีกนะ
อืม ครับ การหลักๆก็คือ เน้นท้ายเนาะเอาเอาหมากเอาเนื้อ
แม่นเอาเนื้อแล้วตอนนี้
อ่านี่ขี้งัวเฮาก็ใส่
ใส่ไปพูนไปปลายฝนพุ่นละ
อ๋อ ครับผมเอาไปเบิ่งต้นจักปีก็พอสิบห้า เบิ่งจากนี้ไปเบิ่งต้นสิบห้าปีครับพี่น้อง ตอนนี้พอใส่น้ำบาดาลนี่บ่
ที่สนามบ่
น้ำบาดาลใส่ไฟ ทอหก บ่พอใส่บ่พอ
ต่อไป ข้างนั้นมันต้องการน้ำไหลขึ้นเด้ ตอนนี้
บ่
บ่ทันเป็นหน่วยเราก็ยัง
พอพอได้อยู่แม่นบ่
บ่ได้
แต่ว่าช่วงมันเป็นหมากเป็นหน่วยเราต้องการน้ำหลายเนาะ
แม่นต้องการน้ำแล้วก็ต้องการทำเวลาเด้บัดนี้
โอ้ครับครับเพราะฉะนั้นแล้ว ทุเรียนนี่ต้อง เน้นในเรื่องน้ำเนาะต้องให้น้ำพอเนาะ
ต้องจัดการบริหารเรื่องน้ำให้ดีที่สุด
ครับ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 
คิดว่าเพียงพอไว้ก่อน
ครับเอาให้พอก่อนเนาะ
แม่น
ไป
เพราะว่าส่วนใหญ่เขาว่าหดต้นละสิบนาทียี่สิบนาทีเอ๊ะ
แม่นอยู่บ่
แม่นเดะครับ
อืม
แต่บ่แม่นน้ำพอแล่นๆนี่สิไปยี่สิบนาทีของเขาบ่ได้เขาเปิด
อื ม
ชนิดที่ว่า สองร้อยลิตรนี่ภายในสิบนาทีเขาเฮ็ดได้อ้าวเขาก็ตั้งเวลาได้ ของเรา สิบนาทีนี่ได้น้ำแค่ ร้อยลิตรมันก็บ่พอ
ถ้าน้ำร้อยลิตร หรือห้าร้อยลิตรสิมาเอายี่สิบนาทีนี่บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
มันต้องเป็นน้ำพันลิตรสองพันลิตร
ครับ
เขาเปิดแห้งจังสิคำว่า
แม่น
ยี่สิบนาทีได้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืม
เขาสิไปฟังส่วนใหญ่เขาบอกว่าแม่นอยู่เขาเฮ็ด
เออ
น้ำเขาพอแล้ว
ครับ
ใส่ได้ สามแรงอัดเข้าไป
โอ้
ของเรา สูบมาแต่ดินได้ มอเตอร์สองแรงกว่าสิไปฮอดพู้นมันก็
เออ
บ่พอดอก
บ่พอแล้วอันออกน้อยๆสิไปกำหนดเวลาว่าสิบนาทียี่สิบนาทีเนาะพอ
แม่น
มันต้องทั้งน้ำก็ต้องมากกว่านั้นเนาะ
โอ้ยเราต้องเช็กทั้งเบิดทุกอย่างแล้ว
ครับ ไปทางนี้ ไปเบิ่งต้น สิบห้าปี
ครับ
มะยมชิดนี่ก็ หลาย ต้นบ่พอ
สองร้อย
ประมาณจักร้อยต้น
สองร้อย
สองร้อย
ครับต้นใหญ่แล้วคุมต้นกันแล้วเพราะพื้นที่นะหกคูณหกนะ
อืม จักปีแล้วบักมะยมชิด
อายุสิบสาม
สิบสามปี ก็เก็บแล้วผ่านไปแล้วเนาะ
อู้ผ่านไปหลายเป็นสิบปีแล้ว
ไปหลายแล้วล่ะ อืม ครับมื้อนี้ก็วันที่สิบเอ็ด พฤษภาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็เป็นวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ผมกับพาพี่น้องเข้ามาเยี่ยมชมสวน
อันนี้อยู่ในโฮมโพดบ่บ่เป็นปีกายเป็นดก
มังคุดนี่บ่
ปีนี้เลยสมเลยบ่ให้น้ำเลยเอาน้ำให้ทุเรียน
แยกน้ำไปให้ทุเรียนเพราะว่าทุเรียนช่วงนี้กำลังต้องการน้ำมากๆเนาะ
ครับปีที่ผ่านมาก็เลย
อืม
ปล่อยเป็น เอาไปเป็น
ครับมาเบิ่งต้นนี่บ่พอต้นสิบห้าปี
ครับ นั่นเดี๋ยวเขาไปในนะครับ
ครับผมไปตามอีพอไปเลยครับ
จะส้มไปนะครับส้ม บ่ได้ให้นะ ไอ้
เอ่อนี่มาไฟ
ล่องกอง ล่องกอง
โอ้ล่องกองโอ้ยโทษทีครับพี่น้องนี่ล่องกองนะครับเด้อ ล่องกองส่วนนี้ก็กำลังออกหมากออกผลได้ครับ
พี่ บ่ดอกครับพี่กายดกพี่กายดก
พี่กายรกบ่
ดกแห้ง
โอ้ล่องกองล่องกอง
ครับล่องกอง ที่แม่น้ำบ่บ่ค่อยพอ
แสดงว่าส่วนนี้แยกน้ำมาให้ทุเรียนหลายกว่า
ครับ ส่วนนี้
โอ้ล่องกอง
ที่ที่เราจังซี่นะครับ
โอ้นี่ดกดกครับดกดกเด้อพี่น้อง
กองครับ
โอ้ย ดกแห่งพี่น้อง
เขาปลูกบ่ได้เฮ็ดปลูกเป็นระบบมันก็เลยบริหารจัดการยาก
เอ่อที่แรกฮะก็บ่ได้ตั้งใจครับวันต่อ
แม่ปลูกแซมผสมผสานเออมาเฮ็ดทีหลังมันบ่แม่น
โอ้
ควรจะแบ่งเป็นโซนเป็นหยังไปให้เรียบร้อย
ถ้าสิเฮ็ดสวนผสมผสานนี่ต้อง ตีแปลงวางโครงสร้างไว้ตั้งแต่ที่แรกเลยแม่นบ่
แม่น
ถ้าหลักๆแล้วนี่ที่แรกนี่ปลูกอันใดก่อนนี่พอ
เรื่องไม่พ้นนะครับ
อืมไม่พ้นนี่ล่ะ
ไม่พ้นนี่ที่แรกอะ ปลูกบักหุ่งแล้วเขาก็มาเอ้คือจะปลูกทุเรียน
อืม
ก็ปลูกไว้เลยปลูกไว้เลยบัดนี้เอ้หม้องนี้คือห่างแท้โอ้บัดนี้ลงมาซับ
อืม
เอาไปมาบัด มันละงำกัน
อืม
หมอหนึ่งอยากกินน้ำหมอหนึ่งบ่ทันอยากกินน้ำ
อืม
มันก็เลยบริหารจัดการยาก
โอ้อยู่ในแปลงเดียวกัน
ในหม้องเดียวกัน
ในหม่องเดียวกัน
เพราะฉะนั้นผู้เฮ็ดนำหลังนี่ก็ต้องแบ่งเป็นโซนซะครับ
อืม
ล็อกนี้ไร่หนึ่งสองไร่สิปลูกมังคุดก็ว่าไปโลด
เออ
สิปลูกบักลองกองก็ว่าไปโลด สิปลูกทุเรียนก็ว่าไปโลด คือจังซี่นะคือผมเฮ็ดมานี่โอ้ยผิดพลาด มันอาจจะดีอยู่แต่ผมมาคิดเบิ่งแล้วว่าบ่แม่น
อืมบ่แม่น
บ่แม่น
คือแยกให้อาหารต่างกันแยกให้น้ำ
แม่
คนละเวลา
แม่
โอ้ครับครับ
ครับ ครับต้นนี้น้ำมันหลากมาปุ๊บตายเบิดนะครับมีต้นใหญ่หมดครับคือต้นนี้นะครับบ่รอดในปีนี้นะครับ
ปัญหาคือมันอยู่ที่หลุมบ่
ที่ลุ่มหากเน่าเบิดครับน้ำหลากมาช่วงปลายฝนนะ
อยู่ที่หลุม น้ำหลากมาแห้ง
มันขังอยู่นี่
เพราะมันมาขัง
บางก็น้ำซึมใต้ดินนี่นะครับ
อืมเฮ็ดให้รากเน่า
หากเน่านะ
นี่คือปัญหาสวนทุเรียนก็เป็นบางต้นเนาะพ่อเนาะ
เป็นเป็นบางต้น
อืม
คือต้นที่นี้ว่าจะเป็นสีอะไรครับ
นี่ต้นนี้เพิ่นบ่เน่าบ่ตายอุ้ยต้นนี้พี่น้องเอ้ย
ที่ห้าปีแล้วครับ
สิบห้าปีครับพี่น้อง
ถ้าได้ยังสี่
เบิ่งผมสิพาพี่เบิ่ง
ถ้าได้ยังสี่นะครับ
โอ้โห
เอาจักห้าสิบต้นก็
อืม
ก็ก็เงินหลายแสนอยู่ก็บ่บ่มีปัญหาหรอกนะครับ
<laughs> ต้นนี้ก็คือแนมเห็นตอนนี้ก็สีว่ามันได้หลายโลอยู่บ่พออยู่นี่นี่
ประมาณหกสิบต้นไง
หกสิบกว่าหน่วย
ว่างก็ว่างลงสักสามสี่หน่วย
เป็นจังไดมันหล่นเองมัน
ล่มก็สร้าง
โอ้ล่มมา
ฝนแล้วก็
โอ้ฝนเมื่อวานเนาะ <laughs> ครับผม
โอ้ย มาเบิ่งนอนเอาอะไร
<laughs>
บ่เคยเป็นนะครับปีนี้เป็นบางต้นต้นนี้ก็เป็นแน่ต้นต้นก็ที่มันติดกับหน่วยใหญ่อยู่นะครับหน่วยละ
ครับ โอ้ ต้นนี้เนาะ
หาโลเนี่ย
นี่ครับพี่น้อง
นี่แหละครับบันผมปลูกผสมผสานกันบัดมันใหญ่มากนะครับ
เออ
น้ำจังสี่บันตัวนี้ตัวนี้ก็เสียตัวนี้ก็บ่ได้
โอ้
นะครับเกิดการงำกันบางแสงแย่งอาหารก็ไหว
บางแสงแย่งอาหารเป็นไปได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
เอาจังซี่เด้อล่ะครับดีมากขนาดตัดออกแล้วแทนที่สิให้เพิ่นนี่ใหญ่ขึ้นไปก็ก็บ่ใหญ่แล้ว
เออ อืม
นะครับ
ถ้าเฮาสิตัดกิ่งไม้มะยมชิดเฮาปัดสิได้งามัน
ครับ
คันบ่ตัดผัดอยากให้แสงเพิ่นเข้ามาหาต้นทุเรียนแหน่
แหม
อืมการปลูกผสมผสาน
เฮ็ดแบบนี้ แบบนี้ก็เลยเสียไปทั้งสองอย่างเสียนะครับ
เสียเนาะ อืม
ควรจะแบ่งเป็นล็อกเป็นโซนไปให้เรียบร้อยไปเลย
ครับครับ
ต้นต้นก็มีอยู่สองสามต้นกับบ่เท่านะครับน้องมังคุดก็มีแน่ครับ
อืม ครับผม
ปีนี้บ่ค่อยได้
นี่คือแปลงสวนผสมผสานนะครับทั้งหมดเนื้อที่อยู่นี่จักไร่พอ
สิบสามไร่ครับ
จักไร่ก็
สิบสามครับ
สิบสามไร่
มันก็แบ่งทยอยเฮ็ดไปเรื่อยนะครับคืออย่างตัวนี้เพิ่นก็ปลูกสิบเอ็ดสิบสองปีแล้วอย่างมังคุดต้นนี้นะครับ
อืม มังคุดนะ
ครับตายเบิดครับ
โซนนี่ตายบ่พอ
ตายเบิดจังซี่นะ
อ๋อ
ปัญหาเริ่มแรกคือหนอนเจาะลำต้น
หนอนเจาะลำต้น
แมงมะลินะครับที่นี่ที่เบาๆแน่บ่
ต้นนี้กระดกเด้ครับ
ครับก็พอประมาณ ถ้าอายุสิบปีขึ้นแล้วโอเคผ่าน
เนาะ
คุณภาพของ เนื้อของหน่วย
ของเนื้อของหน่วย
เปลือกกระบาง ก็คือทุเรียนใหม่นะ ที่
และการดูแลเนี่ยพอเรื่อง ยาเฮาฮอร์โมนเฮาช่วงนี้เฮาฉีด
ตัวนี้ผมบ่บ่ได้ใส่เลย
บ่ได้ใส่เลยบ่
บ่ครับผมฉีด พวก แคลเซียมโบรอนเนี่ยตอนหน่วยน้อยๆก็เป็นดอกแต่ฝุ่นมา
อืม
พอพออยู่แล้วก็ปล่อยนะ
ครับครับ
ผมบ่ได้เน้นในมันนะบ่
อืมม่วนยาเคมีนี่บ่ได้เน้นปานใด
บ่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 ครับ
ครับครับครับ
ผมบ่เน้นบ่บ่นะใส่แต่ ทางดินไปแหน่นิดหน่อยแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์เฮาเนี่ยครับ
อืม
ต้นนี้ก็เริ่มมาแล้วครับใกล้แล้ว
ครับ
ก็สิ เก้าสิบมื้อคือยังว่านั่นล่ะ เพราะว่าต้นนี้ ขัวนี่เพิ่นใหญ่เลยเด้อครับ
อืม
ก็ยังเพิ่นติ่งเนาะ บางนี่เริ่มใหญ่นะครับ
คันมองติ่งเพิ่นมองเทิงขวนขึ้นมาแน่นั่นบ่เทิงหน่วยมัน
ครับบวมขึ้นบวมขึ้นบวมขึ้นแล้ว เริ่มแล้วล่ะหูหูว่าโอ้
เราสังเกตมองหันมันเถาะ
นี่ก็ตัวหนึ่งที่สังเกตนะครับ
เออ
แล้วก็สีน้ำก็สิเริ่มใหม่ลงไป สีก็สิเริ่มบ่เป็นสีเขียวเด้เป็นสีน้ำตาลออกมาแน่แล้ว
สีน้ำตาลตอนนี้เขียวแน่แม่นบ่
ครับ ตัวนี้สิบวม
ขวนเพิ่นก็เริ่มปุ้งๆแน่ล่ะ
เออ
เออ
บวมขึ้นมาปุ๊บพอมาแล้วก็อ้าว
อืม
อีกบ่ดนละนะครับ นี่สังเกตให้เราไป
นี่พอก็ได้เก็บมาเก็บผลมานี่ก็เป็นสิบปีเลยเนาะ
ครับก็หลายปีแล้วครับ
สำหรับ ต้นนี่อ่าทุเรียนที่ใหญ่ๆแล้วนะครับเนาะ
ขอบคุณครับ มันตายเบิดครับที่จริงมันหลายกว่านี้อยู่หรอก
มันตายเนาะครับผมอ่านะครับ
แต่ก่อนก็เป็นต้นใหญ่เป็นร้อยๆนะมันทางตายนะครับผมบ่ฮู้จักวิธีดูแล
อืม
น้ำให้บ่เป็น
ครับ
ที่แต่นี้รอไปคนอื่นอ้าวโอเคนะครับ
ผมอำพร ยูทูป นะครับก็ขอบคุณคุณพ่อ
ครับ
อ่า
อรุณ
อรุณ
ครับ
นะครับ
ปัดหัวหน้า
ที่นี่ ก็อยากให้พ่อนี่ฝากเล็กๆน้อยๆไปสำหรับ ชาวสวนมือใหม่นะครับ
อืม
เป็นชาวสวน เกษตรผสมผสานอยากมีขอแนะนำจังใดแน่นะพ่อการดูแลหรือว่าการ
เอ ครับเป็น
ลงแปลงนี่นะ
เป็นชาวสวนนะครับก็ยากแน่เลยครับต้องใจสู้เลยครับ
อืม
ต้องเช็คเบิ่งภูมิประเทศเฮาแล้วก็ระบบน้ำต่างๆคันสิเฮ็ดทุเรียนนะครับอนาคตยังมี
อืม
แต่เฮาสิเฮ็ดได้บ่นะครับ
ครับผม
เฮาก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากสวนนั้นแน่สวนนี้แน่ผู้นั้นผู้นี้แน่นะครับ
ครับ
จากการเรียนรู้หลายอย่างมาคอยเป็นความคิดของเจ้าของเองนะครับ เฮาไปฟังคนเดียว เบิ่งแต่ ด้านเดียว บางเทื่อเฮาเฮ็ดนำเขาบ่ได้มันก็จะบ่สำเร็จนะครับ
อืม
เราต้องเบิ่งหลายๆทางหลายๆอย่างนะครับ
ศึกษาเบิ่งเรื่อยๆเนาะ
เฮาก็อย่าเฝ้า อย่าเฝ้าเฮ็ดหลายครับ
เฮ็ดน้อยๆเป็นพี่เลี้ยงน้องโอ้ก็คือเฮ็ดน้อยๆก่อนให้เออ
ให้มันเป็นพี่เลี้ยงน้องเนี่ย ครับ ศึกษาให้มันรู้ก่อน ผ่านเลยเด้ว่าซั่นอ้าว
จังค่อยๆขยายออกไปเป็นแบบระบบพี่เลี้ยงน้องเนาะ
ครับ ครับถ้าเฮาผ่านเฮาคิดว่าเฮาพร้อมอีหลีทุนก็มีแรงงานก็พร้อม
พี่เลี้ยงน้อง
ปัจจัยต่างๆพร้อมก็บ่ว่ากัน
ครับผม
แต่สำหรับผู้ยังบ่ทันพร้อมปานใดก็ค่อยเรียนรู้ไป
ครับ
นะครับ
ครับอ่ะถ้าพี่น้องเบิ่งแล้วนะครับ ช่องอำพร ยูทูบ ครับพี่น้องเขาติดตามเมืองช่องอำพร ยูทูบ แล้วอยากโทรมาสอบถามมีพอในเรื่องการเฮ็ดการทำการดูแลทุเรียนนี่ สามารถโทรมาติดต่อสอบถามอีพอได้เบอร์โทรได้เนาะ
โอ้ครับก็ยินดีนะครับสำหรับรุ่นถ้าสนใจกับเบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งสามแปดห้า สามเก้าสาม
ครับผมอ่าติดต่อมาเลยเนาะ
ครับผม
อ่าก็ให้ก็
หรือถ้ามีโอกาสอยากมาเยี่ยมก็มา บ้านหัวน้ำ
ครับ
นะครับตำบลโซ่งอำเภอน้ำยืน โอเค
บ้านหัวน้ำ
บ้านหัวน้ำตำบลโซ่ง
ตำบลโซ่ง อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี
ครับ
นะครับกะหรือสิโทรมาสอบถามตามที่อ่านพออุรุณ ที่ให้เบอร์โทรไปแล้วเนาะ
ครับผม
ครับผมก็สามารถให้ความรู้ได้เท่าที่สิให้ได้มาเนาะ
ครับผมครับผมโอเค
ครับผม สำหรับนี้ผมอำพร ยูทูบ ก็ขอบคุณพ่อรุ่นเริ่มมานี่ครับผมที่เสียสละเวลาให้
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ความรู้นะครับผมสวัสดีครับ